อัปเดตนิดหนึ่ง
ค่ะ
private jet ของคุณทักษิณชินวัตรบินมาถึงน่านฟ้าชลบุรีละ
ใกล้ละ
ใกล้ละใกล้ละ
เขาบอกว่าอีกสิบนาทีน่าจะถึงดอนเมืองค่ะเขารายงานเข้ามา
แต่ไม่ได้แปลว่าอีกสิบนาทีจะสามารถแตะรันเวย์ได้นะ
มันก็ต้องลงมันก็ต้องมีคิวมีอะไรด้วยอืม
ถูกต้องถูกต้อง
อืมแต่อาจจะเร็วกว่าเล็กน้อยแหละอืม
เอาเป็นว่างี้
มีความน่าจะเป็น
เอาเป็นว่าถ้าอัปเดตกันณนาทีนี้มีความน่าจะเป็น private jet ของคุณทักษิณน่าจะลงสนามบิน เอ็ม เจ็ด ส่วนหนึ่งของดอนเมือง ตรงเวลาตามเวลาที่ประกาศไว้เป๊ะๆก็คือเก้าโมงเช้าหรือถ้าจะก่อนก็เล็กน้อย
ก่อนเล็กน้อย
หรือถ้าจะก่อนก็เล็กน้อยแต่แต่ แต่ คนที่อยู่ภายนอกอาคาร เอ็ม เจ็ด ยังไม่ได้เห็นตัวคุณทักษิณหรอก
ยังไม่เห็นมันมีขั้นตอนกระบวนการก่อน
ย้ำนะ ทันทีที่เครื่องลง เอ็ม เจ็ด มันมีขั้นตอนภายในอาคาร เอ็ม เจ็ด อีกเยอะ
ค่ะ
เช่นตม.ต้องเข้าไปดำเนินการ ตามขั้นตอน จากนั้นก็ส่งตัวต่อให้กับสน.ดอนเมืองซึ่งไปตั้งสน.ย่อยภายในอาคาร เอ็ม เจ็ด เพื่อทำบันทึกการจับกุม
ค่ะ
ต้องพิมพ์มือต้องถ่ายรูปพิมพ์มือนู่นนี่นั่นเสร็จสรรพเรียบร้อย จากนั้นก็คงจะปล่อยตัวคุณทักษิณให้ได้โอภาปราศัย สวมกอดเช็ดน้ำตาปาดน้ำตากับญาติญาติพี่น้องช่วงสั้นๆจากนั้นก็นำตัวออกมาภายนอกอาคาร
ช่วงสั้นๆ
เอ็ม เจ็ด เพื่อไปสักการะพระบรมฉายาลักษณ์
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่
ดังนั้นทันทีที่เครื่องลงสมมติว่าตามเวลาเป๊ะๆคือเก้าโมงตรง กว่าคนข้างนอกจะได้ภาพจะได้เห็นคุณทักษิณ
หลังจากนั้นแน่นอน
ผมว่าเผลอๆเผลอๆไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเอา
มีกระบวนการ ค่ะใช่
นะนะโอเค
แต่ตอนนี้เทรนด์ Twitter ติดอันดับหนึ่งก็คือแฮชแท็กติดแฮชแท็กทักษิณกลับไทย
โอเค
ตอนนี้ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งค่ะอันดับสองรู้ป่ะอะไรนายกส้ม
โอเค ระหว่าง
ส้มหล่น
นายกส้มหล่น
เออแฮชแท็กนายกส้มหล่นเป็นอันดับสองอ่ะ
นายกส้มหล่น
รอดู
โอเคว่ากันไป เอ่อกลับไปที่ตรงนี้
ค่ะ
เราบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปเช็คชื่อตั้งแต่เมื่อวานที่ ที่อาคาร เอ็ม เจ็ด
ค่ะ
เราบอกไปแล้วนะครับผู้ชายที่ไปเช็คชื่อก่อนใครเพื่อนตั้งแต่เมื่อวานก็คือ
ครูใหญ่เน
ครูใหญ่เนวิน
ต้องเรียกครูใหญ่
ครูใหญ่เนเนวินชิดชอบ
ค่ะ
ปรากฏว่านักข่าวที่ไปซุ่มโป่งแถวๆอาคาร เอ็ม เจ็ด เมื่อวานนะตั้งแต่เมื่อวานนะตาไว
นี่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 
ตาไว
คลิปคลิปเลยเป็นคลิปเลย
ตาไวเลือบไปเห็นเนวินชิดชอบ มากับเอาผาด
ค่ะ
จอดเทียบที่ด้านหน้าอาคาร เอ็ม เจ็ด แล้วก็ก้าวลงจากเอาผาดแล้วก็ก้าวเข้าไปในตัวอาคาร
อืม มีผอ.มีเนี่ย เอ็ม ดี ของทอทมารับด้วยนะคนนะคนนะอืม
มีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
มารับ
ไปรอรับที่อาคาร เอ็ม เจ็ด เนี่ยนี่แหละนี่แหละมันสะท้อนถึงจารีต
แบบแบบอืม
นี่สะท้อนสะท้อนถึงจารีตแบบราชการไทยๆเป๊ะๆเลย
อ่ะ เห็นว่าเมื่อวานมาดูความเรียบร้อยเหรอคะคุณใหญ่เนมาทำอะไรคะ
ไม่รู้
เขาบอกมาดูความดูแลความเรียบร้อย
เขาพูดกันเขาพูดกันว่าคุณเนวินไปจัดเตรียมสถานที่เพื่อรับคุณทักษิณ เดินทางไปที่ เอ็ม เจ็ด ไปดูความเรียบร้อยสถานที่เป็นอย่างไรเรียบร้อยหรือไม่อะไรอยู่ตรงไหนอะไรควรอยู่ตรงไหน
ค่ะ
พระบรมรูปอยู่ตรงไหน อะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นน่ะ
ใช่เพราะว่าคนเขาเหลือบไปเห็นเมื่อวานมันมีรถกระบะเนี่ยมีรถกระบะขนภาพพระบรมฉายาลักษณ์ขนาดหนึ่งเมตรใส่กรอบสีทองพร้อมกับมีโต๊ะเก้าอี้พับเข้ามาในบริเวณตรงนี้ด้วย นะคะเข้ามาเหมือนจัดเตรียมสถานที่ดูแลความเรียบร้อยว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรมาบัญชาการนั่นแหละ
นักข่าวตาไว
ค่ะ
แกใส่กางเกงขาสั้น
ใช่
และแกก็ใส่เสื้อ
ฟุตบอล
ยืดแกแกก็ใส่เสื้อยืดคอกลม
เสื้อทีมไง ค่ะ
แล้วแกก็ลากอีแตะ
นี่คือสไตล์คุณเนวินนะ คุณเนวินเนี่ยเวลาไปงานหรืออะไรต่างๆเราจะเห็นคุณมันเป็นสไตล์อะ
นี่คุณเชื่อไหม
ใส่ขาสั้นอย่างจริงๆหลายงานเป็นสไตล์
นี่คุณเชื่อไหม ถ้าหมาแก่ใส่เสื้อยืด
โดนแน่
ใส่กางเกงขาสั้นและลากอีแตะลองเข้าไป ที่ เอ็ม เจ็ด สิอย่าว่าแต่จะเข้าไปในตัวอาคาร เอ็ม เจ็ด ไปยืนหน้าอาคาร
เขาไล่
เอ็ม เจ็ด รปภ.มาไล่แล้ว
เขาไล่
แต่ถ้าเป็นเนวินชิดชอบโอ้โห
มันเป็นสไตล์
ระดับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ค่ะ
ไปยืนกลุ่มรอรับด้านหน้าเชิญเข้าข้างในเลย
แปดโมงสี่สิบเจ็ดตอนนี้เครื่องบินมาอยู่ที่น่านฟ้านนทบุรีแล้วค่ะ
มาถึงนนทบุรีแล้ว
อีกแป๊บเดียวค่ะ
อีกแป๊บเดียว
อีกแป๊บเดียวค่ะเพราะฉะนั้นเก้าโมงนะคะคุณทักษิณถึงประเทศไทยแน่นอน
อีกแป๊บเดียว โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดากันละมาไม่มาอืม
อ่ะ ไปดูอากัปกิริยาภาษากายของครูใหญ่เนที่เป็นภาพนิ่งดูบ้างดีไหมไปกันทีละภาพดีไหมฮะจัดเตรียมไว้ไหมฮะ ดูนิดนึงเอาไปแต่คลิปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีแต่คลิปค่ะ มีแต่คลิปค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นบอกว่าเมื่อวานหมอมิ้งก็เข้าไปดูความเรียบร้อย
ไม่แน่ใจแต่มีรายงานข่าวนั่นแหละอืม
มีข่าวว่าหมอมิ้งคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช
ไม่รู้แต่ไม่มีใครเห็นนะอืม
มีข่าวว่าคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชหมอมิ้ง
ไปดูสถานที่ด้วย
แกนนำคนสำคัญของกลุ่มแคร์ และสายตรงจันทร์ส่องหล้า
หรือเปล่าอ่า อืม
มันไม่ใช่หรือเปล่ามันก็ใช่อยู่แล้วทำไมต้องหรือเปล่า
<laughs> เหรอ เผื่อๆไว้ไง
โอ้ย ไม่ต้องกักหรอก
อืม
หมอมิ้งอ่ะสายตรงจันทร์ส่องหล้า
ไม่ใช่หมายถึงไปหรือเปล่าในสถานที่ไงเพราะไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
ใช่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 
อันนั้นน่ะใช่
ข่าวว่ากันว่าหมอมิ้งเนี่ย
ไปดูความเรียบร้อยหรือเปล่า
เดินทางไปที่ เอ็ม เจ็ด ไปดูความเรียบร้อย
แต่คุณเนวินน่ะชัดเพราะว่ารูป
มีคลิปเป็นหลักฐานไง
ใส่ขาสั้นขนาดนี้มีคนเดียวเท่านั้นแหละ อืม ไปดูความเรียบร้อยนะคะจัดการเรียบร้อยเลยเดี๋ยววันนี้แล้วก็คงจะได้เห็นกันนะคะว่าเขาไปจัดเตรียมอะไรอย่างไรบ้าง
คือเช้าวันนี้นะ ประเทศทั้งประเทศ มีอยู่ข่าวเดียวจริงๆทักษิณกลับบ้าน
คนไม่สนใจข่าวอื่นนะ ตั้งแต่เช้าตื่นมานะ
ทักษิณกลับบ้าน
มายังกลับไหม
เอาอย่างนี้
ขนาดเมื่อคืนเขายังถามกันเลยกลับไม่กลับบอกเอ้าก็เขาบอกว่ากลับขนาดนี้คุณทักษิณเป็นคนทวิตเองว่าจะมาสูดใช้อากาศประเทศไทยในการหายใจแปลว่ากลับ
เมื่อคืนตอนเที่ยงคืน หมาแก่ตะเกียกตะกายขึ้นมารับโทรศัพท์
อีกละ ทำไมชอบโทรมาเที่ยงคืนเนี่ย อืม
ผู้ใหญ่ใจร้าย
เออแล้วเขาโทรมา speaking อะไรอ่ะ
ชัวร์ไหมชัวร์ไหม ผมก็ย้อนถามว่าชัวร์อะไรพี่
เออจะโหวตนายกหรือจะคุณทักษิณจะเอาเรื่องไหน
กลับกลับ
อ๋อกลับกลับ
กลับไหมกลับไหม ผมก็บอกว่าเมื่อวานคุณทักษิณแกก็ทวีตแล้วนี่
ใช่บอกชัดเจนเองจะขอมาใช้อากาศประเทศไทยหายใจ
เมื่อวานตอนเย็นๆเมื่อวานตอนเย็นๆเมื่อวานตอนเย็นๆคุณทักษิณแกก็ทวีตเองในทวิตเตอร์ของแก แกก็บอกว่าแกขออนุญาตมาสูดอากาศเดียวกันกับคนไทยนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะ
อืม
ขนาดนี้แล้วยังจะมาถามอะไรอีกกลับจริงหรือไม่
อืมกลับค่ะ เมื่อเช้าก็ตะกี้ให้ดูคลิปไปแล้วนะคะคุณปูยิ่งลักษณ์เองก็ส่งคลิปนะคะที่ล่ำลาพี่ชายจากสนามบินที่สิงคโปร์ นะคะเป็นการอำลาที่จะต้องจากกันในช่วงหกปีที่คุณปูเนี่ยต้องไปอยู่ต่างประเทศ ก็ยืนยันชัดแล้วขึ้นเครื่องแล้วเราก็รายงานเป็นระยะว่าช่วงเวลาไหน บินจากน่านฟ้าตรงนั้นผ่านระยองผ่านชลบุรีล่าสุดนี่ผ่านน่านฟ้านนทบุรีใกล้กรุงเทพเข้ามาละ
เออเมื่อสักครู่ทีมงานเอาคลิป คุณยิ่งลักษณ์เข้าไปกอดลาพี่ชาย มานำเสนอให้ได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่นี่ ถ่ายละนี่คือภาพเครื่องบินที่คุณทักษิณโดยสารมาอยู่แต่ใครจะอยู่บนเครื่องหรือเปล่าเราไม่รู้เราไม่เห็นเพราะภาพที่เขาถ่ายส่งมามีแต่คุณทักษิณคนเดียวเพราะเขามีข่าวด้วยนะว่าคุณโอ๊คเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับคุณทักษิณ ใช่ไหมคะ
อธิบายกันนิดหนึ่ง ระดับ วี ไอ พี ทางการเมืองระดับ วี ไอ พี ในสายธุรกิจ ฟากฟ้าประเทศไทยแห่แหนกันไปรอรับคุณทักษิณที่สิงคโปร์เยอะ ไปรับกลับบ้านและขณะที่คุณทักษิณบินกลับบ้านก็จะบินตามมาด้วยเป็น เป็นฝูงๆเลยเป็นกลุ่มๆกลุ่มใหญ่ๆแต่ละ วี ไอ พี นั้นก็มี private jet ดังนั้น checklist กับทาง เอ็ม เจ็ด เขาบอกว่า สายๆวันนี้ มีเครื่อง
อย่างน้อยสี่
private jet เครื่องบินส่วนตัวแจ้งความประสงค์จะขอลงที่ private jet รวมทั้งสิ้นสี่ลำด้วยกัน
ค่ะ
แต่เช็คชื่อบนทั้งสี่ลำไม่เจอชื่อทักษิณกับครอบครัว
เขายังไม่ส่งนะเขาส่งตอนเครื่องจะออก
แต่ แต่ตามระเบียบแต่ตามระเบียบเฉพาะที่ เอ็ม เจ็ด นะแต่ตามระเบียบ
<laughs> ค่ะ
ระบุชื่อตอน ตอนจะบินเข้าก็ได้
ใช่
มาระบุชื่อขณะที่ขณะที่จะบินเข้ามาในเขตประเทศไทยก็ได้
ส่งชื่อทีหลังไงผู้โดยสาร ใช่เพราะมันเป็นเครื่องบินส่วนตัวเป็นเครื่องบินส่วนแต่จริงๆเขารู้แล้วล่ะว่าใครอะไรยังไงแต่เขาไม่เปิดเขาขอแหละ
ส่งชื่อทีหลังส่งชื่อทีหลังส่งชื่อทีหลัง ส่งชื่อทีหลัง แต่คำถามถูกต้องแต่คำถามก็คือตั้งสี่ลำ
เขาขอ ใครบ้าง
ถ้าทักษิณมาหนึ่งลำอีกสามลำใคร
ใครบ้างอะใครอะ
ในสามลำที่เหลือนะ การันตีกันตรงนี้เลย ประกาศกันตรงนี้เลยหนึ่งในสามลำที่เหลือมีอยู่หนึ่งลำ
เอาเลยเหรอ
เอ๊ะที่จริงนะผมลืมไปผมจะเอา
เอาเครื่องมาโชว์เลยใช่ไหม
เอาเครื่องขึ้นจอเลย
ไอ้ลำนั้นใช่ไหม
ไอ้ลำนั้นนั่นแหละ
ลำที่เคยไปที่นั่นน่ะแต่อันนี้มาลงประเทศไทย
จำได้ใช่ไหมครับเราบอกว่า มีเครื่องบินจากประเทศไทยไปลงที่เกาะลังกาวีสองลำ
เออ
ลำหนึ่ง Royal Thai Army
อืม
เป็นเครื่องของกองทัพบก
แต่อันนี้ไม่ใช่ละอืม
อีกลำหนึ่งนั้นเป็น private jet
อ่ะ พอไหม
ปรากฏว่าไอ้ private jet ลำที่บินไปที่ ลังกาวีวันนั้นก่อนเลือกตั้งน่าจะวันที่หกวันที่เจ็ดพฤษภามั้ง ปรากฏว่า private jet ลำนั้นก็บินไปรับคุณทักษิณที่ สิงคโปร์
ค่ะ
ขณะเดียวกันเช้าวันนี้คุณทักษิณบินกลับประเทศไทยใช่ไหม private jet ลำนั้นก็ตามมาส่งถึงประเทศไทยก็พูดง่ายๆ private jet ลำนั้นก็บินกลับประเทศไทยด้วย
อืม
อย่าถามชื่อเจ้าของ private jet เพราะไม่บอก
อ่ะ
บอกได้แค่ว่าเกี่ยวพันกับตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างน้อยสองกระทรวง
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> เจ็บคอกระทันหัน
มันเกี่ยวนักธุรกิจคุณทักษิณ ลังกาวีสิงคโปร์ประเทศไทยแล้วมันไปเกี่ยวพันอะไรกับโควต้ารัฐมนตรีสองกระทรวง
อ่ะพอเถอะ มาอัปเดตไหมอยู่ไหนละ
อ่ะอัปเดต
<laughs> มีอะไรจะอัปเดตไหมเดี๋ยวจะมีรายงานสดด้วยนะคะ
ครับ
ช่วงเก้าโมงใช่ไหมคะโดยประมาณ
สักครู่สักครู่สักครู่ในช่วงใกล้ๆเก้าโมงถ้าพร้อมก็บอกก็แล้วกันเราจะตัดเข้า breaking news ของ
อืม
ทางสำนักข่าวไทย
มีรายงานข่าวเดี๋ยวนิดนึง
ครับ
มีรายงานข่าวล่าสุดว่าคุณทักษิณเนี่ยได้มีการวิดีโอคอลไปหากลุ่มคนเสื้อแดง
กลุ่มคนแสดง
แล้วก็คุยกันสั้นๆว่าเดี๋ยวเจอกัน
อืม เดี๋ยวเจอกัน
เพราะว่าต้องบอกเลยว่ามวลชนคนเสื้อแดงจากหลากหลายทิศ มารอที่สนามบินดอนเมืองก็เยอะเนี่ยมีรายงานล่าสุดเข้ามาว่าคุณทักษิณได้มีวิดีโอคอล
ผมค่อนข้างเชื่อนะว่าว่าเช้าวันนี้จะมีแสดงกระจายอยู่สามจุดใหญ่ๆแต่จุดหลักเลยก็น่าจะเป็นดอนเมืองแถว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 
ค่ะ ดอนเมือง และอาจจะมูฟไปที่อื่นตอนหลังได้
เอ็ม เจ็ด
ค่ะ
ผมเชื่อว่าอีกสองกลุ่มจะกระจายไปที่หน้าศาลฎีกาสนามหลวง
ค่ะ
และไปที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แต่เขาคุมเข้มนะอืม
ถูกต้องถูกต้อง
เขาคุมเข้มทั้งสองสถานที่นะไม่สามารถเข้าไปได้นะอืม
ถูกต้อง อย่างศาลฎีกาสนามหลวงเขาจะเอารั้วเหล็กมากั้นที่ฟุตบาทเลย
ค่ะ
ไม่ให้แม้กระทั่งสื่อก็ไม่สามารถเข้าไปในรั้วของศาลฎีกาได้นะ
ใช่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนะคะไม่สามารถเข้าได้แม้ทั้งสื่อมวลชนย้ำด้วยแม้กระทั่งสื่อมวลชน
นะรอสักครู่
ก็คุมเข้มพอสมควร
กลับเรียนนิดนึงเก้าโมงเช้าหรือใกล้ๆเก้าโมงเช้าเราจะตัดเข้า breaking news ของทางสำนักข่าวไทยนะ
ใช่ค่ะจะมีรายงานสด
จะรายงานสดจากจากทาง เอ็ม เจ็ด
ใช่ค่ะทีมข่าวจากสำนักข่าวไทยจะมีการรายงานสดๆนะคะบรรยากาศณวินาทีนั้นเลย
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่ง
นะคะว่า เป็นอย่างไรกันบ้างก็เชื่อว่าเป็นอีกช็อตสำคัญวันนี้นะคะที่บอกไปวันนี้มีข่าวสามเหตุการณ์ที่สำคัญเหตุการณ์คุณทักษิณกลับประเทศไทยเป็นหนึ่งช็อตสำคัญที่ทุกคนจับตามอง
อืม
มากที่สุด
อืมอืม
อย่างที่บอกไปเทรนด์ Twitter ที่ติดอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ข่าว feed ต่างๆเช้านี้หลังจากที่คุณปูยิ่งลักษณ์เนี่ยโพสต์คลิปโพสต์ภาพที่คุณทักษิณนั่งบนเครื่องเราจะเห็นว่ามีการแชร์ส่งต่อภาพนั้นและยืนยันว่ากลับแล้วกลับแล้ว เต็มฟีดใช่ในโซเชียลมีเดีย
กลับแล้วกลับแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปที่คุณยิ่งลักษณ์โพสต์ใน Facebook ของคุณยิ่งลักษณ์เองเป็นคลิปที่เธอเดินเข้าไปกอดพี่ชาย ก็ล่ำลากันร่ำลากัน
ค่ะเป็นการล่ำลาครั้งสุดท้ายก่อนจะจากกัน
แล้วก็ หันหลังกลับ หันหลังกลับ สีหน้าสีตา ผมเชื่อว่าแกร้องไห้
ใช่
ก็แน่นอนที่สุด ในสองพี่น้องนะ หนีภัยการเมืองไปอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งพี่ชายแยกตัวจะกลับประเทศไทยน้องสาวยังไม่พร้อมกลับ คิดดูสิครับว่าน้องสาวจะอยู่ในอารมณ์ไหน
เครื่องบิน landing ตอน แปดห้าห้า ค่ะ
เอาละครับเอาละครับเครื่องบิน landing แล้วนะฮะ landing แล้วใช่ไหมฮะ
landing ค่ะแต่ว่ากว่าจะจะอะไรเงี้ยเนี่ยเขารายงานเห็นไหม
เครื่องบิน landing ตอน แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ห้าสิบห้านาทีเวลาในประเทศไทย
เอาเป็นว่ามัน landing แล้วล่ะ
ค่ะลงละ
นะครับแต่จะมีขั้นตอน ตำรวจตม.จะมีขั้นตอนของสน.ดอนเมือง จากนั้นจึงปล่อยตัวออกนอกอาคาร เอ็ม เจ็ด ไปกราบสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ก่อนใช่ค่ะ
จากนั้นจะถูกนำตัวไปที่ศาลฎีกาและส่งต่อไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ใช่ค่ะอย่างน้อยต้องถึงศาลฎีกาประมาณ สิบโมง สิบโมงครึ่งวันนี้นะคะที่จะต้องเดินทางไปถึง
ถ้า Breaking News พร้อมก็ส่งสัญญาณด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าเช่นนั้นถ้าเช่นนั้น
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ อืม อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานสดนะคะจากผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวไทยนะคะรายงานจากที่ เอ็ม เจ็ด นะคะสนามบินดอนเมืองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ สื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่นะครับรวมถึงมวลชนที่มารอรับนายทักษิณนะครับก็ลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อเพราะว่าขณะนี้เวลาตอนนี้นะครับก็คือ เก้านาฬิกาครับเป็นเวลาที่ตามกำหนดนะครับบอกว่าเครื่องจะลงนะครับแล้วก็จะมีการปรากฏตัวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีครับซึ่งบรรยากาศนะครับตั้งแต่ในช่วงเช้าก็มีความคึกคักนอกจากบริเวณด้านนอกที่มีมวลชนจำนวนมากมารอแล้วนะครับที่เห็นขณะนี้นะครับก็จะเห็นว่าทัพสื่อมวลชนครับจำนวนมากจริงๆนะครับที่มารอนะครับจนทำให้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเจ้าหน้าที่นั้นก็ต้องมีการจัดระเบียบสื่อมวลชนครับโดยการที่แยกเป็นผู้สื่อข่าวนะครับและเป็นช่างภาพแล้วก็ต้องค่อยๆคัดกรองครับให้เข้ามานะครับสำนักละสองคนก่อนนะครับโดยเป็นช่างภาพแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็ตามกำหนดนะครับก็ที่แจ้งไว้นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรนั้น หลังจากที่เดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารส่วนตัวนะครับก็จะออกมาจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการในส่วนของ การตรวจคนเข้าเมืองนะครับซึ่งก็จะเป็นตำรวจตมที่เข้าไปเกี่ยวข้องหลังจากนั้นก็จะเป็นตำรวจบกนสองนะครับเรื่องของการมอบตัวนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการแสดงตัวนะครับ เป็นคนร้ายคนเดียวกับที่ได้ถูกออกหมายจับหรือไม่นะครับและถ้าเกิดว่ายืนยันว่าเป็นคนเดียวกันนะครับจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับก็จะมีการส่งตัวนะครับไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับที่สนามหลวงนะครับบรรยากาศนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับทุกสำนักนะครับรอที่ประตูด้านหน้านะครับซึ่งในช่วงเช้านะครับเจ้าหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยแจ้งไว้นะครับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณจะปรากฏตัวที่บริเวณด้านหน้าตรงนั้นนะครับแล้วก็จะใช้เวลาประมาณห้านาทีเท่านั้นนะครับทักทายผู้คนนะครับที่มารอให้การต้อนรับซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีบุคคลต่างๆที่มารอให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะอดีตนักการเมืองแล้วก็แกนนำพรรคการเมืองต่างๆนะครับมีทั้ง แกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับหรืออดีตแกนนำพรรคไทยรักไทยในอดีตนะครับรวมไปถึงพรรคการเมืองอื่นๆนะครับเช่นที่มีมาปรากฏตัวนะครับก็มีนายสนธยาคุณปลื้มนะครับนายวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นต้นนะครับ และตอนนี้นะครับเสียงชัยโยโห่ร้องนะครับของมวลชนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่กันไว้ไม่ได้ให้เข้ามาบริเวณด้านหน้านี้นะครับก็ดังขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นครับว่า เก้านาฬิกานะครับจะเดินทางมาหรือไม่แต่ว่าล่าสุดเท่าที่เช็คไปนะครับเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานก็ยืนยันว่า มีเครื่องนะครับ บินส่วนตัวนะบินเข้ามาแล้วก็ใกล้ที่จะเดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับที่เห็นขณะนี้นะครับก็คือบรรยากาศจะเห็นว่านอกจากเราแล้วนะครับทุกสำนักตอนนี้ก็ปักหลักนะครับรอการปรากฏตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณโดยหลังจากที่ปรากฏตัวที่นี่นะครับก็จะมีการปรากฏตัวประมาณห้านาทีแล้วก็เส้นทางต่างๆนั้นนะครับก็จะไม่ได้ออกทางด้านหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เตรียมเส้นทางไว้นะครับเพราะว่ามีมวลชนมารอทั้งที่ด้านหน้าถนนวิภาวดีแล้วก็ตลอดเส้นทางนะครับเนื่องจากว่าจะต้องมีการนำตัวของคุณทักษิณนั้นไปที่ศาลฎีกาสนามหลวงนะครับซึ่งทันทีที่เดินทางมาถึงนะครับเราจะตัดรายงานเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ
ท่าอากาศยาน private jet นะคะที่สนามบินดอนเมืองนะคะ
ครับ
อืม
ผมคาดว่านะ
อืม
ผมคาดว่าขั้นตอนภายในอาคาร เอ็ม เจ็ด ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งทันทีที่เครื่อง landing จะมีการนำตัวคุณทักษิณมาผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง
ตม.ต้องอันดับแรกก่อนเพราะเข้าประเทศ
เชื่อว่าตม.ชุดที่รับผิดชอบก็คือตม.สอง
ค่ะ
ตม.สอง จะรับผิดชอบในเรื่องที่คุณทักษิณจะต้องผ่านกระบวนการเข้าเมือง
ค่ะ
จากนั้นจากนั้นอย่างที่คุณ คุณธนากรแกรายงาน ระบบของตม.มันจะ alert alert ว่าบุคคลคนนี้มีหมายจับ
ใช่นั่นแหละ
มีคดีอาญา
ค่ะ
หนีคดี
กระบวนการจากนั้น อืม
ตม.ก็คือตม.สองก็จะต้องนำตัวคุณทักษิณส่งต่อให้กับตำรวจ ในพื้นที่ ในที่นี้ก็คือสน.ดอนเมือง
ค่ะ
ครั้งนี้เช้าวันนี้สน.ดอนเมืองไปตั้งสน.ย่อยในอาคาร
อืม ค่ะ
เอ็ม เจ็ด
ค่ะ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
เพื่อนำตัวคุณทักษิณมาบันทึกการจับกุมตามขั้นตอน
ค่ะ
มันต้องมีการพิมพ์มือถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้น
อืม ค่ะ
ก็ทำประวัติอาชญากรกระมังประมาณนั้น
อืม
เราก็เคยเจอนี่
พูดทำไมเนี่ย เจ็บปวดมันเป็นความเจ็บปวดของอาชีพสื่อ
เราสองคนก็เคยเจอ เราสองคนก็เคยเจอ
ค่ะมือ ทำมาหมดทุกกระบวนการ
มันจะเจ็บปวดตรงไหน ขึ้นโรงพักไปพิมพ์มือขึ้นศาลไปพิมพ์มือด้วยความเคารพถือว่านั่นคือ นั่นคือปริญญาสำหรับนั่นคือปริญญาสำหรับคนทำงานทางด้านสื่อ
เดี๋ยว แต่ช่วงนี้รู้สึกหลายคดีเหลือเกินเนอะหนึ่งสองสามสี่ห้ามันเยอะไปนิดนึงเนอะสักคดีเดียวก็พอนะหนึ่งสองห้ามันก็เยอะไปหน่อยนะอ่ะเขามีรายงานอัปเดตเข้ามานะคะเครื่อง
ครับ
landing เขาแจ้งว่าแปดห้าห้าแต่ว่าเครื่องแตะสนามบินดอนเมือง เก้าจุดศูนย์หนึ่ง เอ๊ะทำไมเขาต้องให้รายงานตัวเลขละเอียดขนาดนี้เนี่ยเขาจ้องเลขอะไรกันหรือเปล่า
โอเคโอเค เก้าจุดศูนย์หนึ่ง เอาเป็นว่าเอานะเอานะเครื่องเครื่องแตะแล้วล่ะเก้าโมงเช้า
เครื่องแตะแล้ว ใครที่รอลุ้นน่ะอืม
ขั้นตอนผมเข้าใจว่าภายในอาคาร เอ็ม เจ็ด เผลอๆจะเกินสามสิบนาทีอย่างที่กราบเรียนต้องผ่านกระบวนการตม.ภายใต้ความรับผิดชอบของตม.สองและจะต้องผ่านกระบวนการบันทึกการจับกุมรับผิดชอบโดยสน.ย่อยของสน.ดอนเมืองเข้าไปตั้งสน.ย่อยเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อรับตัวคุณทักษิณมาบันทึกการจับกุม
อืม
จากนั้นผมเชื่อว่าภายในอาคารคงปล่อยให้มีโมเมนต์ส่วนตัวส่วนตัว
ค่ะ
น่าจะได้เจอกับคุณหญิงอ้อน่าจะได้เจอกับลูกๆและหลาน ครบถ้วนแน่นอนที่สุดไม่มีใครได้เห็น คุณหญิงอ้อกับลูกๆและหลานๆของคุณทักษิณผมเชื่อว่าอยู่ข้างในไปรอตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
อยู่ข้างใน ใช่มีแจ้งว่า
ไปรอตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
อ่ะ ค่ะ
ไปรอตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
อืม
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม จากนั้นเขาจึงจากนั้นจริงๆจึงปล่อยตัวออกมานอกอาคารจะได้เห็นตัวคุณทักษิณก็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 โมเมนต์ก็คือช็อตนั้นนั่นแหละ
ที่เขาตัดเตรียมไว้แล้วนะคะ
ผมคาดว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบนาทีนะ
เดี๋ยวลองลุ้นกันไหมเราไปพักกันก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีนะคะ
ลุ้นกัน
เชื่อว่าคุณธนากรลิตุเองก็พร้อมนะคะ ที่จะอัปเดต
แต่แต่กระซิบนิดหนึ่งแต่กระซิบนิดหนึ่ง
อืม กระซิบว่า
เที่ยวนี้นะ ฝ่ายความมั่นคงจัดทีมพิเศษมารอปภคุณทักษิณ
ใช่
โอเค
ทุกเส้นทาง
เป็นทีมพิเศษที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาไม่ได้เห็นตัวหรือสังเกตไม่เห็น
ค่ะ
เอาเป็นว่าซ้อนทีม
ค่ะ
จะมีทีมปกติตามหน้าที่
อืม
แต่ฝ่ายความมั่นคงเขาจัดทีมพิเศษมารอปภคุณทักษิณเป็นอะไรไปไม่ได้
ใช่ อันนี้คือเขาย้ำมาเลยเป็นอะไรไปไม่ได้เด็ดขาด
ถ้าเป็นอะไรถ้าเป็นอะไรไป ยุ่ง
ใช่ค่ะ ตลอดเส้นทางที่จะไปทุกจุด
กระซิบอีกที ทีมพิเศษทีมนี้ กระซิบอีกที
ว่า
มีว่าที่ผบตร คนใหม่ร่วมรับผิดชอบทีมพิเศษทีมนี้ด้วยกระซิบแค่นี้นี่แหละ
ก็บอกไปซะเลยไหมล่ะ
ไม่
กระซิบทำไมกระซิบแบบนี้เขาเรียกว่าบอกไปเลย
ไม่ ไม่